ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนโครงการยกระดับพระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิงณวัดหนองกันเกราและวัดห้วงหินอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะ <laughs> จะบอกให้
ห่มเหลืองเปื้องทุกข์
พระสงฆ์พึ่งพิง
บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้
ศูนย์สร้างสุขแก่
พระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิง
พระสงฆ์ที่มีภาวะ พึ่งพิง อ่า
สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขได้จัดทำโครงการยกระดับพระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิงขึ้นมาโดยเล็งเห็นว่าพระสงฆ์อาพาธหรือพระสงฆ์เจ็บป่วยที่อยู่ตามวัดต่างๆนั้นเข้าถึงการรักษาพยาบาลยากกว่าคนปกติ
ในอนาคตการดูแลสอดคล้องนโยบายกระทรวงสาธารณสุขสถานชีวาภิบาลในชุมชนกุฏิชีวาภิบาลดูแลพระภิกษุพึ่งพิงพระภิกษุวาระสุดท้ายของชีวิตดูแลแบบประคับประคอง
ดังนั้นบุคคลที่จะเข้าถึงและช่วยปรนนิบัติพระสงฆ์อาพาธเจ็บป่วยเบื้องต้นตามวัดก็คือพระสงฆ์ด้วยกันเอง
ความดีที่เกิดขึ้นพระสงฆ์เนี่ยสามารถดูแลพึ่งพาซึ่งกันและกันได้ถ้าเรามัวแต่รอผู้อื่นอาจจะช้าไปนะ
การนี้จึงมีการอบรมพระคีลานุปัฏฐากที่จะดูแลพระสงฆ์ด้วยกันเองถึง สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง
ได้รับการสนับสนุนจากสวรสสถาบันวิจัยสาธารณสุขถือว่าเป็นโครงการที่ดีมีพระคิลานุปถากขึ้นในแต่ละวัดผ่านการอบรมมาแล้วดูแลพระสงฆ์อาพาธ
พระคิลาห่วงใย
ใส่ใจดูแลพระพึ่งพิง
ใส่ใจดูแล
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าไม่มีผู้ใดจะเข้าใจพระสงฆ์ที่อาพาธด้วยกันได้ดีเท่ากับพระสงฆ์ด้วยกันเองครับ
เป็นเรื่องดีไหมครับ
ดีมากครับ
สุขภาพดีโอ้น้องพี่ต้องทำอย่าปล่อยให้โรคภัยขยำเราต้องทำทั้งกายทั้งใจ ถ้าร่างกายฟิตจะช่วยพิชิตโรคภัยสามสี่อจำไว้พี่น้องไทยจะแข็งแรง
เรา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 
ข่าวดีๆกับพี่คำรณมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านคืองานวิจัยของสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขทำขึ้นถวายแด่พระสงฆ์ที่มีภาวะพึ่งพิงวัดหนองกันเกราวัดห้วงหินแกลงระยองนะ
อย่าปล่อยให้โรคภัย ทั้งกายทั้งใจ ถ้าร่างกาย จะช่วยพิชิต
<laughs> จะบอกให้
โรคภัย สามสี่อจำไว้พี่น้องไทยจะแข็งแรง